เอาวันนี้มายามบาดแจ้งครับพี่น้องครับ
บาดแจ้งกินฮอดอยู่ท่าเฮือก็มี
เอากินกันจ่อๆ นี่ละ ไปทางใดเนี่ย
ติดลงไปนี่แหละ
เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องครับ ตื่นยามมื้อเช้าวือตะแนวยามครับ ทั้งเพิ่นยามรอบ เอ้า น้ำไหลแฮงตันแหม
ก็คืนก็บ่เห็นไหลแฮงแล้วเนาะ
มื้อคืนก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง ถ้าเฮาเหลียวบ่เห็นมื้อคืน
เอาปลดเอาในปลานั่นน่ะ
แต่เดิน
อยู่ท่าเฮือนี่แหละ
โอ้ อุปกรณ์การทำมาหากินครับ โอ้ ใส่ปลา
นั่นดิ
โอ้ ดีครับ ที่นี่ครับ ปลากดครับ ปลากด
หนึ่งแต้มตอนเช้า
แต้มแรกครับ แต้มแรก กินจ่อๆ เลยมั้ย โอ้ ใส่จังซี่ก็กิน
นี่แหละเขากินกันอยู่ยโส
เตี้ย พี่น้องครับ
เบ็ดซี่ไม่ได้ประมาณเบ็ดไฮ่นา
โอ้ กินเหยื่อฮวกครับ เหยื่อลูกอ๊อดครับ อึ๊บ แต้มแรกตอนเช้าครับ อึ๊บ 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 อย่าหลุดครับ อย่าหลุด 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 อึ๊บ อึ๊บ โอ้ กินจังอยู่น่ะ เอาเลยครับ ได้แล้ว โอ้ ปลากดครับ นี่ครับ นี่ 10 ตัวโลได้อยู่เลย
ห่วย อยู่สิ บัดหามันมีอีกอันเด้
นี่นะ 10 ตัวโล ขนาด 10 ตัวโลจังซี่นะ อึ๊บ อึ๊บ ได้แล้ว ไปต่อครับ
เอา
โอ้ นี่เพิ่นเสียบไปจังซี่
แม่น น้ำลดตัวนี้
มีแนวใส่หัวไว้ว่าไปถิ่มเลี้ยงได้ไหมยัง บ่ถิ่มรอด บ่มีแนวใส่
ปล่อยไว้เหี่ยนี่แหละ
เนี่ย โอ้ย เหี่ย
มันบ่โดดออกดอก
ปลากระบอนอยู่นำข้างฝั่งอยู่นี่ โอ้ มันกินรอบดึก
โอ้ ตาบ่เห็นหุง
เนี่ย เอายำไปเลยครับ ผมว่าบ่พอ 20 หลังนี่ นับเบิ่งมื้อคืน
<laughs> มาทดสอบ
ทดสอบ โอ้ โอ้
มาเทส
เหยื่อยัง เหยื่อก็บ่ค่อยเปลืองเนาะ นี่
บ่
บ่คือน้ำไฮ่นา ไฮ่นาปลาค่อสวบนี่ จักสิถืกคือสิยัง
ปู
ปูกินบ่ โอ้ย พี่น้องครับ วันนี้มายามให้พี่น้องเบิ่งกับบรรยากาศเพีย
เอาใส่กุ้งกับเจ้ากะ
ใส่กุ้งมันไหลมาเองของมันข้างโคกยังไง
เพิ่นใส่ไว้นี่
เด้อ พายเหี้ยโดยบ่ได้ใส่ไม้พายครับ ใช้เท้าพายครับ นี่ เดี๋ยวตื่นมาท่านพี่น้องครับโอ้ยนอนดีครับเมื่อคืนบรรยากาศดีครับ เฮ็ดงานเมื่อย
อ๋อตัวนี้เป็นหางเดี๋ยวเอาไปปล่อยไว้
หางน่ะก็โดดขึ้นแต่มันบ่ เอาครับไปยามไปเรื่อยพี่น้องครับ
ไปถ้าเรือมันสิบ่ค่อยกินดอก
มันมากินแบบมีมิตรด้วย อากาศจะเงียบบรรยากาศจะเงียบ อันนี้คือว่าท่าเรือครับ อ๋อวันนี้เขาจะเป็นท่าเรือมั้นี่มันจอดร่วมกันอยู่นี่เห็นบ่
บ่มีหม้องจอดแล้ว โอ้ย สงสัยสิหลุดได้หลัง
เนี่ย ของบ่ห้อยของเต็มโอ้ยห้อยกินครับพี่น้อง
กินเยอะเบ็ดมันจัง ห้อยนี่ล่ะห้อยปลากิน
จังบ่เขาจะว่า
จังบ่
ลุ้นไปเรื่อยพี่น้องครับผม ชมบรรยากาศไปน้ำครับ ทางผมเป็น สะพานครับพี่น้องครับ สะพานม่วงลาดครับ เป็นสะพานมิตรภาพครับร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ครับ ทาง สายมือเป็นเลสครับผม ขวามือเป็นกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง เพิ่นกำลังเฮ็ดกันตะลิงใหม่
สามชายแดนเด้อ
นี่ครับ
สามชายแดนจังหวัด
อันนี้คือเป็นหน้าตัดดีแต่มัน เจาะลงติ
แม่น เลิกลงไปนี่ก็ เกือบ20 เมตรแล้วครับ
20 เมตร
ความลึกน้ำเกือบเต็มตลิ่ง
20 เมตรก็พุ่นแล้ว เพราะว่าคันเฮาเบิ่งหน้าแล้งนี่เดี๋ยวไปจะปิ่มๆเลยพี่น้อง โอ้ต้นนี้เสียวต้นนี้มีความเสี่ยงต้นนี้
โอ้โหมันสิลงเดือนตอนนี้ตัวนี้
มันค้ำไว้ซื่อนั่นคันบ่ค้ำไปลงเลยเด้นี่
สละเรือดิ
<laughs>
นั่นตัวหนึ่งเห็นล่ะ
ใส่
นั่นโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
เดี๋ยวไปไกลเห็นเลยพี่น้องเอ้ามันกินดีปานนี้ได้ไหมก็คืออยู่แต่นี่
โอ้ยคืออยู่ตัวไอ้นี่ไหม
ว่าใส่เบ็ดเฮาก็เฮ็ดเฮานำมันนี่เลยแม่นบ่
เป็นข้านเราเบ็ดก็เอาเสียขึงแล้วมัดลวด
คึงไปเล่าไปเรื่อยบ้าน
แล้วที่กู้สองหลังนี่ ตัวไปปลดเอาปลานั่น
ใส่เด่น
นั่นดี
อ๋อเห็นแล้วครับโอ้มันกินนี่อุ้มก็กินแต่นี่
เดี๋ยวใส่เงี้ยเข้าไป ตัวใหญ่ก็ตัวมันหายอยู่
นี่อุ้มก็กินพุ่น น้ำลงอยู่เต้นห้อยน้ำลงนั่น
โอ้น้ำโบหลายลงเป็น
เกือบ
ประมาณ
คืบกว่า
20%โอ้ได้กบไปเลี้ยงแล้วบาด
เลี้ยงกบ
ฮวกมันเหลือมันเป็น
ผลพลอยได้ อู้ตัวนั้น งามพี่น้องครับนะ
นั่นละ
เก็บมือผมก่อนเลยครับกินเบ็ดครับ
โอ้อันนี้คือสิหลุดเนาะแล้วคือมัดพันใหม่เลย โอ้ย มันน่าสิเลียนหลังเนาะ
งานยัง
ว่าสิเลียนหลังแต่ลอยหลังสิบ่โอ
โอ้้ แตกบ้านมาใส่เบิดเลยครับ อ่ะตัวใหญ่อยู่ต้นไหม
เอาเฮียคือบ่ไป
โอ้กวักมาเลยไหม นี่ครับพี่น้องครับ
นางบังคับเรืออะไรตัวนี้
ปึ๊บ ปึ๊บ พี่น้องนึบ
ซุปเปอร์ซูม
นึบ นึบนึบ นึบ นึบนึบ มาแล้วครับมาแล้วโอ้ ซ้ำกันสูสีกันเลยมัน
อ๋อ
มา
มันคาบไม้สิคือบ่ดึงไม้เข้าไปผู้บา
ดึงใหม่ดิ
มันฆ่าเหี้ยตัว
อึ๊บนี่ครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ดึง
นี่ดึงสิมันต้องโน้มโน้มดี ครับปรากฏครับ ปรากฏว่าอย่าหลุดครับ นี่ครับแต้มที่สองครับตอนเช้างามพี่น้องงามงาม นี่ครับพานุจัดให้ครับวันนี้ครับ พามาทดสอบกันครับพี่น้อง เบ็ด20หลังนี่ เอาคนประกาศยัง
หลังนี้ยัง
นี่ครับเบ็ด เอากับ อันว่าได้ปลาก็มีแนวใดครับพี่น้อง ได้กบไปเลี้ยงครับ ได้กบไปเลี้ยง มียังนี่
หมาตาย
ปลา
คือรอมาจังซี่วะ
อีนี่นี่
แม่น
โอ้ปลาไหลแต่ว่าปลามันไหลแหละ นี่บ่เหลียวไปยังว่ายังนั่นเนื้อบ่
เดี๋ยว
บางพุ่นเพียงใด
มันขาหน้าเด็ดตัวหนึ่ง
นั่นนั่นใจ
นั่นๆเห็นอยู่ ไต่ล่วงรอบก็เจ้า
มันเนิบเนิบเออนั่นนั่นนั่น
แม่นแล้วของบักทิศ
นี่กินดีแล้วต้นไหม้
โอ มันกินดีขนาดนี้ตัวนี้ไหม
มันต้องเฮ็ดเป็นเบ็ดลาวมันยังดึงไปมันยังดึงไปไงเนาะ
เบ็ดไทยว่าอะไรบ่
เบ็ดไทยก็ได้ มีเบ็ดฝรั่ง
นี่ได้เบ็ดฝรั่ง
เจ้มีสุอย่างครับ
มีทั้งไทยมีทั้งฝรั่งได้อยู่นี่
เบ็ดฝรั่งก็มีเบ็ดไทยก็มี
มีทั้งลาวเด้
แนวตักปลาก็มี
นานาชาติ
เยอะยังครับ โอ้อันนี้ถึงหน้ามันพังลงมาตอนนี้
บ่ต้องย่างให้มันเมื่อยเอาตีนกวักน้ำเอาซื่อๆก็ได้โอ้ยไปย่างน้ำให้หน้ามันเมื่อยหยังนี่แหม
โอ้ย อ๋อเพิ่นแม่เบ็ดโดเพิ่นใส่ตั้งแต่โดนๆ
น่าน่ะ หัวตัวนั้นคือที่ตัวหัวใหญ่แต่หัวมันไหม นั่นปลายังล่ะบักทิศ
ปลานางปลานางส่วนคือปลานางว่าปลาหัวแหลมๆวะ
เฮ้ยแม่นติ
หัวแหลมๆไหม หัว บางๆนี่ไหม
ดำๆยาๆนั่นบ่
บ่มีหนวด บ่มีหนวดว้าย <laughs> แล้วครับอีกหนึ่งแต้มกำลังจะเห็นครับ
หูแหลงปึ้งๆบ่ โอ้กบตายเลย
นี่ครับพี่น้องครับมืบดึงบ่เฮี้ยงครับ นั่งครับนั่งนั่งนั่งคือเสียมเสียม น้องเสียมครับ
โอ้เดี๋ยวอันนี้ต้องเอาเอง
ไปเอาเองเป็นจากรุ่นเองครับพี่น้องปลาเสียม
บ่มันจังหวะเลื่อนบ่ได้มันมีไม้
พี่น้องครับไอ้เพิ่นรุ่นแล้วว่าเงินเบ็ดกอตาเดียวย่องเทิงก็มี
เดี๋ยว ห้วย
<laughs>
เบ็ดพูดไหนล่ะฮึ
เห็นเหยียบปู
โอ้เบ็ดข่อยตัวนี้ไหมแต่สมัยน้ำไม่หลายโอ้ป
เต้ ปลาเสียม
ลาเสี่ยมบ้านเขาเอื้อน
โอ้งามงามพี่น้อง ตัว
หรือปลาชะโอนภาษาไทยเขาเรียก
ขันปลานางเด้
ปลานางกับปลาแดงหรือเนื้ออ่อน
เดี๋ยวความรู้เพิ่มครับ
แล้วแต่ทีบางทีอันนี้คือปลาชะโอนหรือ
ปลาชะโอน หรือป
บ้านเขาเอิ้นปลาเสี่ยม
ลาดุกถูกเบ็ด สามแต้มนะพี่น้องครับ
หม่องนี้บ่มี ญาติมันพังใส่
เอ๋ เป็นทางเป็นพังอีหลีเลย
ก็จะเอาขยะมาทิ่ม ญาติมันถึกเบ็ด
นี่ว่านี่ขึ้นเป็นตึงๆเนี่ย โอ้ถึงหน้าไหม เสียวเถิดถึงหน้านี่
นี่ล่ะเป็นแต่โยนใช่ปะ
โยนใช่ไหม
ว่ามาสร้างว่า
โอ้ มีตามครับมีโชฟาหนังเมืองวิวเลยทำชมวิว เอาปะกูเดี๋ยวหลังนั่น
กูอยู่เอาล้างน้ำคือลอยน้ำลอยเทิงน้ำจนมันสูง มันบ่
นี่ไหมหลังข้างหลังนี่ไหม
เจ๊ ไว้ลืม บ่ทันได้แก่ยังมื้อเช้ามันก็ลืม
เด็ก เย่ ท่านได้กราบหน้า สุดแล้วคือได้ผลอยู่แล้ว
ได้ผลเกินคาด
ใส่เบ็ด เงยเงี้ยเงี้ยเงี้ยหวก
บ่เปลืองเหงื่อตัวบ่เสียเหงื่อ
บ่เปียงเฮียเงี้ยอีหลี
เพราะว่า มันบ่ค่อยมีปูกิน
บ่ค่อยมีปูบ่ค่อยมีแมลงหยังเนาะ
ไม่ค่อยมี
แมงตะเตาตะเตาก็มีกิน
เบ็ดใหญ่ท่านได้ยามอยู่ข้างเทิงพุ่นล่ะ เทิงด่างก้อม
สิพยายามเบ็ดใหญ่อีกครับพี่น้องครับ
โอ้มันกินหลังนี่ตัวน้องเมื่อคืน
แม่กินหลังนี่แหละเมื่อคืน
บ่ได้บ่มีเบ็ดมาทด
กินแล้วถอนไปเลยไม่ได้ใส่ไป
บ่ได้นั่น มันขึ้นกินตัว
มัน คันเฮาใส่ขึงมาสิมันกินวะ น้องๆ
กิน นี่มันต้องขึงออกด้านนอกสิ
ขึงแล้วก็ขึงจมหรือขึงลอย
ลอยลอย
เฮ็ดลอยไว้เนาะ
เพื่อไว้ลงน้ำไปประมาณจะคืบหนึ่งก็ได้ ถ้าน้ำระยะน้ำบกสิ อันนี้น้ำบกเสียบเพื่อไว้ ถ้าลอยมันก็กินดี
เฮ็ดเข้ายาวปานใดหั่น
ห้วยหลังนั้นว่ามันสิมีโตอยู่ติ
เฮ้ย หวกดินซื่อๆ หวกยาว หวกใหญ่ เฮ็ดเข้ายาวปานใด บัดยามเฮาใส่ คาศอกนี่บ่
ประมาณนี้ละ
แล้วก็มัดตบมวยไว้เนาะ
คาแขนก็ได้ แค่แขนหนึ่ง
เออ เดี๋ยวสิไป
60 70 เซน
ยักเบ็ดลาวครับพี่น้องครับ ไปใส่อยู่ท่าสั้น เพราะว่า
มันเงี่ยคือ โอ้ ได้หมก ฮอดหมกฮวกตัวนี้ไหม มื้อนี้ท่าเฮียเพิ่น
ไปเลี้ยงไว้กัน มันขึ้นเป็นวันศีลครับพี่น้องครับ ได้หนึ่งแต้ม
โอ้ วันศีลก็หมานตัวนี้ไหม
ศีลก็หมานครับ วันนี้หลังวันศีลมากะหมานนี่พี่น้องครับ
บ่หมานจังใด พระเพิ่นก็สิ
พระเพิ่นก็อยากฉันอยู่เนาะ
จังหันอยู่ เพิ่นบ่ว่าดอก
โอ้ อันนี้ครับ ง่าไผ่ ต้นไผ่ตกสไลด์ลงมา อึ๊บ หมดแล้วบ่มัน
อันนี้ฝั่งทางร้อยเอ็ด ฝั่งมันสั้น อันนี้สิไปเบิ่งทางฝั่งชายป่า ฝั่งกาฬสินธุ์
ฝั่งกาฬสินธุ์เนาะ ทาง
เพิ่น
โอ้ เขาเจ้ายามหยัง ยามเบ็ด ยามเบ็ดเผือก ยามมื้อเช้าครับพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นยามเบ็ด ยัง
มันของใหม่
เหียยังต่างหาก
เอ้า เหียหวกไหม
ได้ขึ้นหลายตัวอยู่บ่หวก
ตัวนี้ตาย มนต์พระมาสวด
เงย
เอาอีกหลังหนึ่งทีเดียวนี่ พอได้กิน พอได้ป่น
โอ้ย
พอได้จังหัน พอได้เพล
อย่าว่าป่นปลาเสี่ยมเถอะ ไม่ เสียของหมดเลยนี่
ปลาปึ้งกับป่นมาแล้ว
ติ เออ
เทิงปิ้งกินเล่นซื่อๆ จักสิเฮ็ดหยังกิน
เอา วันนี้พาพี่น้องข้ามซีครับพี่น้องครับ ไปฝั่งกาฬสินธุ์ครับ
ฝั่งลาว
เอา เพิ่น ฝั่ง เพิ่นยามหยังนั่น
เตะ
นั่นเนาะ
เบ็ด เทิงปีบ
ยามเบ็ด เอ้ย ยามกะปีบนำติ
ปีบปลากด
ยาม
จันปลากด
ยามกับปลากดครับ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องครับ ตะเว็นกำลังสิขึ้นครับ
งามบ่
นี่ครับ ทางตะเว็นออก นี่ครับ โอ้ บรรยากาศสุดยอดพี่น้องครับผม ทางบุญท่าวัดครับ วัดโพธิ์ศรีม่วงราชครับ ผู้ใหญ่บ้านกำลังประกาศ
ไก่ผู้ใดเขาเจ้าถามหาอยู่นี่
อ๋อ ปลาตอดพุ่นน่ะ กุ๊บกับกับ
โอ้ ผ้าบ่ฝังลงดิน
เอาไปนึ่งบ่ เพีย
บักเนียน เอาไก่ตัวนั้นก่อเลยน่ะเบ็ดน่ะ
<laughs> มึงข้ามฝั่งมาแล้วครับพี่น้องครับผม ไปยาม
ไปยี่ใจเอาบักหอยบ่ ความยาวเท่าใด กี่หมู่บ้าน กี่อำเภอ กี่ตำบล
น้ำซีไหลผ่านมาน่ะ
เออ ที่ไฮ่ที่นาน้ำเสียไหลลงเบิด
เสียสาร
บ่เกิน 50 ปี แต่ซุมื้อนี่ลองตรวจลงเบิ่งแหน่ ซั่นบ่ ถามหายาขี้เผิ้งทาโลด น้ำกัดเท้า
โอ้ สารพิษหลายติ
บ่ มันเริ่มแม่น มันปูปลาก็เริ่มห่างหายแล้ว
แม่น แต่เก่าใส่เบ็ดส่ำนี้สิได้ทุกหลังนี่เนาะ
โอ้ย เล่นหลังตัว
เออ บ่ได้ถิ่มด่างไว้นี่
ฮะ
ด่างบ่เอาติ
ปล่อยละม้วนไว้มันบ่มัน
บ่มา <laughs> ด่างของมันม้วนถิ่ม
ถิ่ม เออ โอ้ บ่แม่น
มันยามหยังมานี่
อยู่หนอ
ต้องไปยามหยัง อู้
ไปเบิ่งเบ็ด
ยอดหนอดไหมครับ กำลังเป็นตะลวกดีๆ
เบ็ดใส่เบิ่ง ไปพาไปเบิ่งกันยาม
อึบ เออ ผีไฟครับ
โอ้ น้ำไหล เรือที่